สำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสหรัฐอเมริกาเตือนว่าพายุทอร์นาโดหลายลูกที่ก่อตัวขึ้นในบริเวณที่ราบตอนกลางของประเทศซึ่งครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของรัฐโอคลาโฮมาและแคนซัสอาจก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติขึ้นได้ โดยในบางพื้นที่ที่มีประชาชนอาศัยอยู่ไม่หนาแน่นอาจเผชิญกับพายุทอร์นาโดและมีลูกเห็บขนาดใหญ่ตกได้เช่นบริเวณทางตะวันตกของโอคลาโฮมาทางตอนใต้และตอนกลางของแคนซัสทางตะวันตกเฉียงใต้ของเนบราสกาและทางตะวันออกเฉียงเหนือของโคโลราโด ขณะที่เว็บไซต์ weather dot com ระบุว่าพายุทอร์นาโดจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและลมกระโชกแรงโดยมีความเร็วลม แปดสิบแปดถึงเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางตอนกลางของแคนซัสทำให้หลังคาบ้านปลิวไปกับแรงลมและในบางพื้นที่อาจไม่มีไฟฟ้าใช้เนื่องจากเสาไฟฟ้าหักโค่นถนนหลายเส้นทางมีต้นไม้ล้มขวางเส้นทางการจราจร ขณะที่ตำรวจทางหลวงในโอคลาโฮมารายงานว่ามีประชาชนได้รับบาดเจ็บหลายคนและเจ้าหน้าที่ต้องปิดเส้นทางถนนหลวงสายหนึ่งเนื่องจากมีเศษซากปรักหักพังถูกพายุพัดมาขวางเส้นทางการจราจร